สวัสดีครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีแดงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่ 2024 นะครับ สีแดงใหม่นี่สวยมากแล้วก็ขายดีมากนะครับผมนะฮะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คันนี้ก็ ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับนี่ฮะ สีแดงใหม่ก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ ตัดด้วยสีแดงด้านนะครับ สวยมากนะครับสำหรับปี 2024 นะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายเรียบร้อยหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ ฤกษ์งามยามดีนะฮะ อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็วันที่ 21 นะครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัว ล้อแม็กปี 2024 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะ คันนี้ก็รอส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าออกใช้เองนะครับ เพราะว่า คันก่อนลูกค้าก็มาออกที่นี่นะฮะ แต่ว่าจะเป็นตัวเวฟ110 ตัวเก่าแล้วนะครับ เขาก็เลยอยากได้คันใหม่อีกคันหนึ่งนะฮะ เขาก็เลยมาจัด110 อีกคันหนึ่งนะครับ แต่พี่คนนี้แกจะเอาแต่สีแดงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าแกบอกว่าแก ถูกโฉลกกับสีแดงนะครับ แกก็เลยจัด สีแดงนะครับ ตัว 2024 นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่สุดเลยนะครับ คันนี้ก็จดทะเบียนนี้ก็จะเป็นสีแดงเลยนะครับผมนะฮะ คันนี้ก็ขอบคุณนะฮะลูกค้านะฮะเป็นลูกค้าเก่านะฮะลูกค้าอยู่ใน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เลยมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะเพราะว่า ช่วงนี้นะฮะช่วงเดือนมีนานะครับ เดือนหน้าก็จะเป็นช่วงสงกรานต์แล้วนะครับเผื่อมี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ จะออกรถช่วงสงกรานต์นะฮะออกกลับบ้านนะฮะไว้ไปขี่เที่ยวนะฮะ หรือว่าออกให้พ่อให้แม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับสำหรับใครที่ชอบโทนสีแดงนะครับ วันนี้ก็ มีเวฟ110นะตัวล้อแม็กสีแดง 2024 นะฮะ สีใหม่นะครับ ผมว่าสีแดงนี่สวยนะครับ แดงทั้งคันเลยนะครับเนี่ยฮะ สำหรับใครที่ชอบโทนสีแดงนี่ สีนี้ถูกใจแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นสีแดงเงานะครับ ข้างหลังนะฮะนี่ฮะ เราก็จะมีสีแดงด้านตรงนี้นะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้ากันลายเรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนตะกร้าแท้นะครับ ก็ใบละ206 บาทนะครับ อันนี้ก็อุ่นเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ในส่วนของราคานะครับตอนนี้ราคาตัวรถรวมจดทะเบียนนะครับของเราขายอยู่ที่ 47,700 บาทนะครับ ราคาปกตินี่ 48,900 นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เราลดเพิ่มอีก 1,200 นะครับก็เหลือ 47,700 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะฮะสีนี้สวยมากนะครับนี่ฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะฮะสำหรับรถแบบรถครอบครัวนะครับ ไว้ใส่ของนะฮะตะกร้าหน้านี่ของแท้นี่หนามากนะครับนี่ฮะ ทนมากนะครับผมนะฮะ ส่วนลายก็จะมีแค่สติกเกอร์ตรงนี้นะครับข้างหน้านะฮะแล้วก็มีข้างหน้าตรงนี้นะครับ แต่ส่วนข้างหลังนี่จะเยอะนิดนึงนะฮะสำหรับสติกเกอร์นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ฝาครอบบังโซ่นะฮะก็จะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะสำหรับท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบ ประหยัดน้ำมันนะแนะนำแบบระบบเกียร์นะฮะขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ ทนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้3ปีนะฮะสำหรับเวฟ110ตัว 2024 นะครับแล้วก็ รับประกันระบบหัวฉีดให้5ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์110 cc 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะครับ ช่วงชักนี่ 63.1 นะลูกเล็กนะฮะแต่ว่าชักยาวนะฮะสำหรับเวฟ110ตัว 2024 นะครับ เนี่ยสวยมากนะครับผมว่าสีแดงนี่สวยนะครับสีแดงตัดด้วยล้อแม็กสีดำนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็ เติมน้ำมันเช็คเครื่องนะฮะรอส่งมอบลูกค้านะฮะ น้ำมันก็เติมให้101นะครับผมนะ อันนี้ครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับดู ตัวหนังสือตัวนี้นะฮะสีขาวสีดำไม่ต้องนับนะนับสีขาวนี่ 1,000 นะฮะ เกินได้นิดหน่อยนะถ่ายก่อนยิ่งดีนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปนะฮะก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทขานะครับเนี่ยฮะ ถ้าใช้นานๆไปแบตเตอรี่อ่อนนะฮะก็สตาร์ทขาก็ได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เนื้อสีแดงด้านนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อสีของแดงเงานะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ ผมว่าสวยนะครับใส่ตะกร้ากันลายไปนี่สวยเลยนะครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะครับ ถังนี้ก็เต็มถังนี่ก็จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ ของเราก็จะมีสติ๊กเกอร์แจ้งเตือนลูกค้านะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับ ให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะข้อต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับผมนะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันระยะ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ สำหรับเวฟ110ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับผมนะฮะวันละ คัน 2 คัน 3 คันนะฮะแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คันที่ 2 แล้วนะครับของวันนี้นะฮะเมื่อเช้าก็จะเป็นสีดำแดงนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับสีแดง 2024 สวยมากนะครับ นี่ฮะ ไฟท้าย ตัวนี้ข้างหลังนี่จะเป็นดำนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะ นี่ฮะลายของเขา สำหรับใครที่ชอบโทนสีแดงนะครับ สวยนะครับสีนี้นะเป็นสีใหม่ปี 2024 นะครับ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ ของเราขายอยู่ที่ 47,700 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือ ราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราขายทั้งเงินสด แล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินผ่อนตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่350นะฮะออกรถได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.06 1.09 แล้วก็ 1.10 นะครับแต่ว่าดอกเบี้ยนะฮะขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยนะครับผมนะฮะ เครดิตดีนะฮะ ก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.06 นะครับก็สามารถฟรีดาวก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเพิ่มเงินดาวก็ได้นะครับจะดาว 10,000 20,000 ก็ได้นะครับ ดาวมากก็ส่งน้อยนะครับดาวน้อยก็ส่งมากนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่เงื่อนไขนะฮะของไฟแนนซ์นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะฮะคุณพี่นะฮะที่อยู่ในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับ คันนี้คันที่2แล้วนะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าจะมารับรถแล้วนะครับผมนะทำสัญญาเรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ